ตลาดมหานาคเป็นตลาดสดประเภทขายส่ง ตั้งแต่ผลไม้ผักปลาเนื้อสัตว์ทุกชนิด ทุกเช้าจึงเต็มไปด้วยแม่ค้าที่นำสิ่งของมาขาย และก็จะมีแม่ค้ามาซื้อสินค้าไปจำหน่ายขายปลีกต่อตามร้านย่อยๆต่ออีกที่ ถนนเล็กที่ตัดผ่านเข้าไปในตลาดสดมหานาคจึงมีทั้งบรรดาพ่อค้าแม่ค้าเดินซื้อสินค้ากันขวักไขว่รถสามล้อเครื่อง รถกระบะวิ่งสวนกันผ่านไปมา ผักผลไม้ วางกองกันริมถนนบ้างยังใส่เข่งอยู่ก็มีผลไม้ผักสด หรือแม้แต่สินค้าประเภทเนื้อสัตว์หรือปลา ดูสดใหม่น่ากินน่าซื้อไปหมดทุกอย่าง เขาเดินตามหาเธอมาหลายวันเต็มที่ ทุกวันที่ต้องมายืนเฝ้าปากทางเข้าตลาดมหานาคอย่างนี้มองดูแม่ค้าที่เดินผ่านเข้าออก หลายครั้งหลายครา ที่เขาตาฝาดว่าเป็นเธอเมียที่เขารักเป็นห่วงและคิดถึงอยู่ตลอดเวลาแต่เสียที เธอไม่เคยมีน้ำใจกับเขาเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือแม้กระทั่งความรัก เธอมีผู้ชายคนอื่นเงินทองเธอคอยแต่จะแอบจะซ่อนไว้ปลนเปลือมัน วางแผนกับพวกพี่น้องเพื่อฆ่าเขากำจัดเขาให้พ้นทาง เพื่อเธอจะได้อยู่กับมัน ไอ้ชูหนุ่มรุ่นลูกเขาอยากจะฆ่ามัน สังหารมันด้วยอาวุธปลายแหลมกระหน่ำให้พรุนไปทั้งตัวด้วยมีดที่เขาแอบซ่อนไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้า ไม่มีทางไม่มีวันที่ใครจะรู้ว่าเขาซ่อนมีดไว้ในนั้น เขาเดินเร็วตรงไปที่ผู้หญิงรูปร่างท้วมเตี้ยผิวขาว สวมผ้าถุงลายดอกแดงเหลืองเสื้อแขนยาวสีแดง ท่าทางเขาหล่นลานจนขาแทบจะขวิดกัน ในตามองตรงไปที่ร่างของเธอเธอกำลังหันหลังให้กับเขาอยู่ ใช่แน่ๆยังไงต้องพูดกันให้รู้เรื่องวันนี้เขาจะต้องยอมรับผิดชอบกับเธอทุกอย่าง ก็เขามันผิดจริงนี่นา เขาตะโกนเรียกเธอดังลั่น จนใครๆอีกหลายคนที่ยืนอยู่ใกล้เธอต้องหันมาดูเป็นตาเดียวกัน กลับบ้านกันเถอะ แกทิ้งข้าได้ยังไงข้าตามหาแกตั้งหลายวันมาแล้ว อะไรที่ผ่านมาข้ายอมรับผิดทุกอย่าง แกกลับไปอยู่กับข้าเถิดว่าเขารีบพูดระบายความในใจที่ถูกเก็บกดอย่างรวดเร็ว ในตาของเธอที่มองดูเขาขุ่นมัวด้วยอารมณ์ในตอนแรก แต่มันก็เริ่มเปลี่ยนไป เมื่อมองเห็นน้ำตาที่ไหลอาบร้องห่มร้องไห้ แก้มที่เหี่ยวย่นของเขาเสื้อผ้าสีน้ำเงินลายดำดูเก่าขมุกขมอมแกจะมาตามหาข้าทำไมวะ ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า แกมันบ้าเมาอาละวาดทั้งวัน ข้าไม่กลับไปอยู่กับแกหรอก ไอ้ขี้เมาหยำเปอย่ามายืนเซาสีให้มันวุ่นวาย อายชาวบ้านเขาจะตายอยู่แล้ว แก่จนป่านนี้ ยังมายืนร้องไห้กลางตลาดอยู่ได้ไอ้ขี้เมา เธอด่าว่าเขาสารพัดอยู่ตลอดเวลาด้วยถือว่าเขายอมเธอมาตั้งแต่แรกเริ่มแต่งงานกันใหม่ๆมันเป็นความเคยชินของเธอที่ปากจะด่าว่าเขาเหมือนสัตว์เลี้ยงเชื่องๆตัวหนึ่ง อะไรอะไรข้าก็ยอมรับผิดหมดทุกอย่าง ร้อยแกกลับไปอยู่กับข้าตามเดิมเถอะวะ ตอนนี้ข้าไม่สบาย ขายังไม่หายดีเลยเดินตามหาแกเกือบ10 วันอยู่แล้ว เงินทองก็ไม่มีอดมื้อกินมื้อ ต้องนอนตากยุงเฝ้าดักแกกลัวแกจะมาตลาดแต่ย่ำรุ่งแล้วก็รีบกลับ แกจะให้ข้าทำยังไงข้าก็ยอมทั้งนั้นเขาพยายามอ้อนวอนด้วยน้ำตานองหน้า มันเริ่มจะได้ผลชาวตลาดมหานาคพากันมามุงดูเหตุการณ์ ที่ชายสูงอายุ ตามตื้อร้องไห้อ้อนวอนให้เมียกลับบ้านบ้างก็รู้สึกเวทนาสงสารบ้างก็รู้สึกขบขันในอาการ อะไรกันวะ อายุปูนนี้แล้ว ยังทำตัวเป็นเด็กๆมาร้องห่มร้องไห้กลางตลาด ไม่อายชาวบ้านเขาบ้างหรือไงวะแกมันก็เดี๋ยวทำเป็นดีเดี๋ยวทำเป็นบ้า ข้าเบื่อแกเหลือเกินไอ้แก่หน้าโง่เธอด่าว่าเขาเสียให้หาย แต่เขาฟังน้ำเสียงของเธอด้วยแล้วมันไม่ใช่น้ำเสียงเอาจริงตามคำพูดเลย แกจะด่าข้าว่าอะไรข้าก็ยอมด่าข้าเหมือนหมูเหมือนหมาข้าก็ยอมแกทั้งนั้นแกอย่าทิ้งข้าไปอีกก็แล้วกันข้าขอแกเถอะวะรอยเอ้ย เขาอ้อนวอนเธอรู้สึกเป็นต่อที่จะขอให้เธอกลับไปอยู่กับเขาตามเดิม กลับไปอยู่กับแกพอแกเมาเดี๋ยวก็หาเรื่องตบตีข้าอีกแล้ววะ ไอ้แก่ขี้เมาเธอเริ่มต่อรองในความประพฤติเก่าๆของเขา ที่พอเมาเหล้า ความไม่มีเหตุผลอารมณ์หึงหวงมันก็ขึ้นหน้าทำไมจะไม่เป็นอย่างนั้นเล่าในเมื่อเธออายุน้อยกว่าเขาถึง12 ปีแกเชื่อข้าสักครั้งเถอะวะอร่อยเอ้ยแกอย่าให้ข้าทรมานสังขารให้มากกว่านี้เลยข้าตามหาแกเงินก็ไม่มีมานั่งเฝ้าทุกเช้า ข้าวปลาก็ต้องขอเขากิน สงสารข้าเถอะข้าก็เหลือตัวคนเดียวแล้วเขาต่อรองด้วยน้ำตานองหน้าที่ยังไม่เหือดแห้งในตาที่มองดูเธอมันสุดแสนจะเศร้า ปากแบะเบี้ยวมองไปเห็นฟันหน้าทั้งล่างทั้งบนหักล้อจนเป็นช่องว่าง มองดูแล้วมันทั้งตลกปนหน้าสังเวชในที่สุดร้อยเธอก็เป็นฝ่ายใจอ่อนอีกครั้ง ไปไปกลับบ้านไอ้แก่หน้าโง่เมาแม่งตั้งแต่เช้ายันเย็นถ้าแกซ้อมข้าอีกแล้วก็น่าดู คราวนี้เป็นไงเป็นกันสิวะไปกลับบ้านเดี๋ยวก็ซื้อกับข้าวก่อนแกกินอะไรหรือยังล่ะตอนเช้าน่ะ ดูเนื้อตัวสกปรกตั้งแต่หัวยันตีนเลย เธอมองดูเขาด้วยสายตาสงสาร และเห็นใจเธอซื้อไข่เป็ด5 ฟองผักชะอมปลาทู เงาะอีกถุงใหญ่ทั้งเขาและเธอเดินตามกันออกไปขึ้นรถประจำทางที่มันไม่ค่อยจะหนาแน่นด้วยคนโดยสารเท่าใดนักทั้งคู่แวะลงที่ตลาดเทเวศอีกแห่งเพราะเธอต้องการแวะติดต่อเรื่องผลไม้ค้าขาแค่ขายพวกนั้นเขาไม่เห็นมันจะมีกำไรอะไรสักเท่าใด ยิ่งค้าขายดูเหมือนก็จะยิ่งเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และถึงแม้ว่าเขาจะพยายามแก้ไข ด้วยการเสียสละยอมลำบากลำบนไปทำงานเป็นช่างไม้ถึงประเทศสิงคโปร์เพื่อล้างหนี้สินให้แก่เธอแต่ก็เปล่าเป็นเรื่องที่ทำให้เรื่องมันยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเธอกลับคบชู้พามันมานอนในเรือที่เขาอุตส่าห์หาเงินซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรง เกือบจะตลอดชีวิตของเขา ยิ่งนึกยิ่งทำให้อารมณ์ของเขาพลุ่งพล่านยิ่งขึ้น มีหนำซ้ำเขาสังเกตรู้จับได้ด้วยว่าเธอวางแผนจะสังหารเขาด้วยมีด เพื่อเธอจะได้กกอยู่กับไอ้ชูหนุ่มใช้เงินที่เขาสะสมมาไว้ให้เธอและก็แอบซ่อนเข้าห่อเข้าพกไว้ให้ไอ้ชูหนุ่มมันทำให้เขาแค้นจริงๆมีดยังอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าที่เขาหิ้วอยู่ใบนี้อย่างน้อยๆเขาก็ยังมีเพื่อนที่ซื่อสัตย์ คอยดูเถิดตลอดชีวิตเขาเสียสละทุกอย่างมาแล้ว อยู่ไปก็ตายไม่อยู่ก็ตาย เขายอมทุกอย่าง เขาและเธอลงรถเมล์ที่หน้าปากซอยวัดราชาธิวาสลงจากรถสองแถวเล็กในซอยถึงท่าน้ำวัดราชเธอทักทายเพื่อนชาวเรือซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นชาวอำเภอผักไห่ คนอยุธยาด้วยกันก่อนจะพากันปีนลงบันไดไม้ท่าน้ำเดินย่ำโคลนริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยากอผักตบเศษขยะที่ลอยมากับน้ำถูกซัดมากองอยู่ริมฝั่งเต็มไปหมดเขาและเธอเดินย่ำไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงเรือ ที่อยู่อาศัยของเขาและเธอ เรือกระแซงลำใหญ่จอดลอยลำอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา เรือโคลงไปโคลงมาตามกระแสน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ฝาประทุนเรือปิดสนิททั้งลำเรือ แม่น้ำดูเวิ้งว้าง ถึงแม้ว่าฝนจะพรำอยู่ตลอดเวลา ทำให้อากาศเย็นสบายแต่มันไม่ได้ทำให้อารมณ์พลุ่งพล่านของเขาลดความขุ่นมัวลงเลย เรือกระแซงลำนี้เขาและเธออาศัยอยู่กินกันมาตั้ง10 กว่าปีแต่งงานกันใหม่ๆเธอปีนขึ้นไปบนเรือก่อนไขกุญแจเปิดฝาประทุนเรือซึ่งทำเป็นช่องคล้องประตูก่อนผลักให้มันเปิดเพื่อให้เข้าไปได้ ภายในลำเรือมืดสนิทมืดมนเหมือนหนทางในชีวิตข้างหน้าของเขาเธอพยายามจะเปิดประทุนเรือด้านข้าง มันหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันเขาเดินไปเปิดซิปกระเป๋าล้วงหยิบอาวุธปลายแหลมเล่มเล็ก ที่เขาลับความคมมันไว้ตลอดเวลาหยิบมันใส่กระเป๋าแล้วรอเวลา แล้วนี่แกจะหนีข้าไปอีกหรือเปล่าเขาถามความในใจของเธอไปแน่นอนถ้าแกเมาและหาเรื่องกับข้าอีกแล้วก็ ตอนนี้แกหาฉันไม่เจอแน่แกเธอพูดหลังจากที่เปิดฝาประทุนเรือให้แสงสว่างส่องเข้ามาในลำเรือถ้าแกหนีข้าจะฆ่าแกแน่เลยวะร้อย แทงแกด้วยมีด เขาขู่เธอ ก่อนที่เธอจะฆ่าเขาเธอหันกลับมามองดูเขา ในตาของเธอมองอย่างสงสัยถึงการกลับมาของเขาแต่ท่าทางของเขาเข้มแข็งกล้าที่จะทำ เธอเดินเข้ามาใกล้ตัวเขา มองดูในตาของเขาก่อนจะก้มตัวลงพยายามปิดฝาประทุนเรืออีกข้างเขาต้องรีบทำก่อนถึงอย่างไรเสียเขามีชีวิตอยู่ต่อไปก็หมดความหมายหมดทางไปขวดเป๊ปซี่ขวดยักษ์บรรจุน้ำฝนที่ตั้งเรียงราย 4-5 ขวดข้างเรือ โพละ ขวดเป๊ปซี่ยักษ์ใส่น้ำฝนขวดแรกถูกใช้กระหน่ำตีศีรษะเธอทางด้านหลัง แต่พลาดถูกครึ่งไหล่ครึ่งบ่าของเธอ ความแรงทำให้เธอเจ็บปากบิดเบี้ยวในตากลัวเบิกกว้างลนลานสองมือยกขึ้นบังขวดเป๊ปซี่ยักษ์ที่เขากระหน่ำตีลงไป ข้อมือของเธอเขียวอย่างเห็นได้ชัดเพราะขวดมันทั้งหนัก รวมกับกำลังแรงของเขามันหนักหน่วงเต็มที่ โจช่วยนาด้วยเธอพยายามร้องขอความช่วยเหลือได้เพียงครั้งเดียวแต่มันเป็นคราวที่ชะตาเธอขาดเด็กหนุ่มโจนายสำเริงหลานชายของเธอ นอนหลับสนิทอยู่ในเรือกระแชงอีกลำซึ่งผูกเชือกลอยลำอยู่ใกล้กัน ไม่ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเลยเสียงขวดกระทบของแข็งแตกกระจาย แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องเพราะความเจ็บปวดของฝ่ายหญิง มีแต่มึงตายมึงต้องตายมึงไม่เคยซื่อสัตย์กับกูตายเสียเถอะมึงเขาตะโกนลั่นสลับกับเสียงขวดแตก เศษแก้วร่วงกระทบกับพื้นเรือนายสำเริงตกใจตื่น เพราะเสียงตะโกนลั่นเหมือนคนเสียสติของเขา มันเสียงดังอยู่ในเรือนะร่อยนี่หว่าหนุ่มรุ่นกระทงวิ่งโผล่มาดู ภาพที่เขาเห็นเบื้องหน้า มันเหี้ยมเกรียมหวาดเสียว น้าสาวของเขานางพันนี นอนเหยียดยาวอยู่กับพื้นเรือส่วนน้าเขยนายเจริญกำลังคุกเข่าคล่อมร่างน้าสาว กระหน่ำใช้อาวุธปลายแหลมแทงเมื่อชักมีดขึ้นแต่ละครั้ง ของเหลวสีแดงพุ่งขึ้นมาตามคมมีด นายสำเริง กระโดดลงน้ำอย่างไม่คิดชีวิต วิ่งตะลุยโคลนปีนบันไดไม้ท่าน้ำขึ้นฝั่ง น้าเริงแทงน้าหรอยในเรือ เสียงพูดกระหืดกระหอบ เรียกตำรวจดีกว่าพวกเราห้ามไม่ไหวหรอก มันบ้าไปแล้วแถมเมาอีกด้วย เร็วเอ็งรีบโทรเรียกตำรวจเร็วสิวะ ชายสูงอายุผู้หนึ่งที่นั่งอยู่ในร้านกาแฟผุดลุกขึ้นยืนพูด ก่อนจะรีบเดินไปดูเหตุการณ์ในเรือ อีหรอยสงสัยจะตายไม่ได้ยินเสียงมันเลยนี่หว่า10 นาทีต่อมา เจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบสายตรวจของสน.สามเสนหลายนาย รีบลงจากรถกระบะสีเขียวพากันเดินไปที่ท่าน้ำวัดราชา ก่อนจะค่อยๆปีนบันได เดินย่ำโคลนไปที่เรือกระแซงลำนั้น มันไม่ได้หนีไปไหนหรอกครับผู้หมวดมันสติไม่ดี ไอ้เรินมันบ้าๆบอๆชายสูงอายุนุ่งกางเกงขาสั้น มีผ้าขาวม้าเก่าๆคาดพุงอยู่รีบรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจ ภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นเบื้องหน้าหลายนายต้องอุทานถึงความเหี้ยมเกรียม ที่หญิงผู้ตายได้รับความเจ็บปวด ก่อนจะเสียชีวิตโดยมีชายสูงอายุรูปร่างผอม นั่งยองๆร้องไห้มองดูศพในมือถืออาวุธปลายแหลมเล่มเล็กๆกำไว้แน่นของเหลวสีแดงเข้ม เปื้อนขึ้นไปถึงข้อศอกเป็นดอกเป็นดวงสีแดงเข้มตามเสื้อผ้าอีกหลายแห่ง สภาพศพของนางพันนี อายุ 30 ปี บาดแผลซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชันสูตรพลิกศพในชั้นต้นพบว่ามีบาดแผลถูกแทงด้วยของมีคมเข้าที่บริเวณหน้าอก 20 แผลชายโครงซ้าย 2 แผลแก้มขวายาว 5 แผลลำคอ 2 แผล รอบศีรษะถูกของแข็งทุบจนแตกช้ำ มือเท้าทั้งสองข้างเกร็ง เสื้อยกทรงสีดำถูกกระชากเลิกขึ้นจนเห็นหน้าอก ผ้าถุงถูกกระชากหลุดลุ่ยเนื้อขาวบริเวณหน้าอกและหน้าท้อง เต็มไปด้วยรอยบาดแผล ของเหลวสีแดงไหลเป็นทางไปตามพื้นเรือ บริเวณข้างฝาเรือใกล้กับศีรษะผู้ตาย ขวดเป๊ปซี่ยักษ์4 ขวด ถูกทุบแตกกระจาย เศษแก้วเกลื่อนไปทั่วบริเวณ สิ่งของภายในเรือล้มระเนระนาด แสดงถึงร่องรอยของการต่อสู้ นายเจริญ ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสน.สามเสนร้อยตำรวจตรีธนกร ก้อนแก้ว หัวหน้าสายตรวจกับพวก ควบคุมตัวไปที่สถานีตำรวจสามเสนก่อนชั่วคราว ระหว่างรอเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บวรมงคล ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุรับผิดชอบ มาสอบสวนชันสูตรพลิกศพหญิงผู้ตาย เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้รับตัวนายเจริญ ไปสอบสวนดำเนินคดีตามเรื่องราวที่เกิดขึ้น ท่ามกลางฝนตกพรำๆตลอดเวลา นักข่าวช่างภาพหนังสือพิมพ์หลายฉบับ พากันถอดรองเท้าเดินย่ำโคลนตากฝน ลงไปถ่ายรูปทำข่าว โดยมีบรรดาไทยมุง 50 คน ลงทุนเดินตามไปดูเหตุการณ์ อย่างไม่ย่อท้อต่อสภาพแวดล้อม ที่ไม่อำนวยความสะดวก นับตั้งแต่ลุยโคลนย่ำน้ำครึ่งน่อง ไปกระเยอะกระแยงปีนเรือดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในเรือ ที่ห้องสอบสวน พันตำรวจตรีกฤษดา บุรณพานิชสารวัตรสน.บวรมงคล ซึ่งได้ทำการสอบสวนปากคำนายเจริญ อายุ 42 ปี ผู้ต้องหาใช้อาวุธสังหารผู้อื่นถึงแก่ความตาย ได้ให้การเปิดเผยเรื่องราว ประวัติความเป็นมาข้อเท็จจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้นอย่างไม่ปิดบัง แต่บางส่วนเกิดขึ้นจากความคิดจากประสาทความรู้สึกผิดปกติบางอย่าง นายเจริญเคยมาแจ้งความว่าถูกทำร้ายร่างกายที่โรงพักครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ สารวัตรจำได้ พันตำรวจตรีกฤษดาสอบถาม ใช่ครับ ผมเคยมาแจ้งความเมื่อเดือนพฤษภาที่1แล้ว ก็เมียผมนี่แหละครับ ที่มันวางแผนจะฆ่าผม แล้วก็หนีไปอยู่กับชู้ จนใครๆก็หาว่าผมบ้า ส่งไปอยู่โรงพยาบาลศรีธัญญาได้ 4-5 วัน พวกพี่น้องผมมารับตัวกลับไปรักษาตัวที่บ้านที่อยุธยา แต่ผมก็ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น หมอที่โรงพยาบาลศรีธัญญาก็บอกผม บอกญาติพี่น้องของผมอย่างนั้น นายเจริญอธิบายอย่างยืดยาว ปฏิเสธในข้อกล่าวหาที่ว่าตนเอง ถูกลงความเห็นเป็นคนป่วยโรคประสาท ที่ผมจะต้องติดคุกนานไหมครับ ใครๆก็ว่าผมใจร้าย ฆ่าเมียตัวเอง แต่ถ้าผมไม่ทำมันก่อน มันก็ต้องทำผม ผมไม่มีทางเลือก อยู่ก็ตาย ไม่อยู่ก็ตาย ผมจนตรอก ญาติพี่น้องก็ไม่มี ตัวคนเดียว เมื่อนายเจริญพูดเสร็จ ก็เกิดอารมณ์เศร้า ร้องไห้ไปให้การไป แล้วที่ขาเป็นอะไร ถึงเดินไม่ค่อยถนัด พันตำรวจตรีกฤษดาซักถามนอกประเด็น เพื่อคลี่คลายอารมณ์เศร้าของผู้ต้องหา ขาผมหักครับ เพราะกระโดดบ้าน มันน้อยใจครับ ลูกเมียไม่มีใครสนใจผมเลย ผมมันแก่แล้ว ตัวคนเดียว เมียก็ทอดทิ้ง นายเจริญมีท่าทีดีขึ้น เมื่อมีใครถามถึงความเจ็บไข้ หรือบาดแผลในตัวของนายเจริญ ซึ่งแสดงถึงอาการคนป่วยเป็นโรคประสาท กลัวคนลอบทำร้าย ไหนล่ะเรื่องราวมันเป็นยังไง ถึงมีแต่คนจะลอบทำร้ายฆ่านายเจริญอยู่ตลอดเวลา พันตำรวจตรีกฤษดาสอบถาม จริงๆนะครับ ไม่ว่าผมจะไปไหน มีแต่คนสะกดรอยตามผม มันเป็นคนของเมียผม ที่วางสายให้ไปฆ่าผม ผมรู้สึกตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะกินจะนอน นายเจริญ เล่าถึงความรู้สึกในใจ ผมเป็นคนรักลูกรักเมีย เมียจะอะไร อยากได้อะไร ผมจัดหาให้ทุกอย่าง เป็นหนี้เป็นสินเขามาก ผมก็อุตส่าห์ไปทำงานที่สิงคโปร์ จากบ้านจากลูกเมียไปลำบาก ได้เดือนละเกือบ10,000 บาท ส่งมาให้เมียเดือนละ 6,000 บาททุกเดือน ก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น ก็ยังเป็นหนี้เป็นสินเขาอย่างเดิม ผมรู้ว่ามันต้องซ่อนต้องเมมไว้ให้ชายชู้ แล้วชู้ที่ว่าชื่ออะไร นายเจริญรู้จักเขาหรือเปล่า พนักงานสอบสวนถาม ชื่อนายสำเริง ทำงานอยู่การไฟฟ้าครับ ถ้าผมไม่อยู่ มันจะต้องมานอนที่เรือเป็นประจำ ชาวบ้านเขาก็รู้ดี เมียผมแอบไปหามันเป็นประจำ ให้เอาเงินไปใช้หนี้พวกพี่น้องที่อยู่อยุธยา ก็แอบไปหามัน กลับบ้านมืดๆค่ำๆ ถ้าถามเขาก็ด่าว่าผมเหมือนหมูเหมือนหมา ผมยอมเขามาตลอด แต่คราวนี้ผมมันจนตรอกแล้ว อยู่ไปก็ตาย ไม่อยู่ก็ตาย ดังนั้นในวันรุ่งขึ้น หนังสือพิมพ์กรอบบ่าย พากันเสนอข่าวในหน้าหนึ่งว่า ผัวฆ่าเหี้ยม เมียคบชู้แทงยับ 28 แผล แต่ปรากฏว่าในข้อเท็จจริงแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวนายสำเริงอายุ 22 ปี ญาติของนายเจริญมาสอบปากคำจึงทราบว่า น้าเจริญเป็นโรคประสาท ทั้งวันคิดแต่จะมีคนมาลอบฆ่า เขาเคยมาแจ้งความที่โรงพักแล้วว่าจะมีคนมาฆ่าเขา เลยเอามีดไล่แทงพวกพี่น้อง แทงเรือเสียพรุนทั้งลำ พวกพี่น้องต้องแอบเอามีดทิ้งหมด ทั้งเรือไปหาดูได้ ไม่มีมีดสักเล่มอยู่ในเรือเลย เวลาน้าหรอยทำกับข้าว ก็ต้องไปยืมเรือพวกพี่น้องกัน ใช้เสร็จก็ต้องรีบเอาไปคืนเขา เรื่องมีดนี้ หมอที่โรงพยาบาลศรีธัญญาเคยเตือนไว้แล้วว่า ต้องไม่ให้ใช้มีดในเรือ แต่ในวันที่น้าเรือนแทงน้าหรอย สงสัยขโมยของใครแอบไว้ในกระเป๋า ก่อนจะแทงน้าเรือนเอาขวดเป๊ปซี่ตีหัวน้าหรอยก่อน ตีทั้ง4ขวด แตกไปหมดทุกใบเลย ผมนอนหลับอยู่ในเรืออีกลำ มีคนบอกว่าน้าหรอยตะโกนเรียกชื่อผมให้ช่วย ผมไม่ได้ยินเลย ถ้าผมไม่หลับ วันนั้นน้าหลอยไม่ถูกฆ่าตายอย่างแน่นอน ตัวนายเจริญเคยมาแจ้งความไว้ที่โรงพักครั้งหนึ่งแล้ว เมื่อเดือนพฤษภาคม ว่าถูกญาติพี่น้องข้างฝ่ายเมียคิดวางแผนจะฆ่า พนักงานสอบสวนรวมทั้งตัวผมเอง สอบปากคำดูแล้ว ยังได้ทำเรื่องส่งตัวนายเจริญ ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญา คิดว่าทางญาติจะให้รักษาตัวจนหาย ไม่รู้ว่าญาติมารับตัวกลับ อยู่ที่โรงพยาบาลเพียง 3-4 วันเท่านั้น พันตำรวจตรีกฤษดาสอบถามนายสำเริง ไม่เอาออกไม่ได้ครับ เขากระโดดตึกหนีขาหักหมอที่โรงพยาบาลเขียนจดหมายไปบอกน้าหรอยต้องมารับตัวกลับ ไม่งั้นแกจะตายในโรงพยาบาล หมอบอกให้น้าหรอย เอาใจน้าเรินให้มากๆผมก็เห็นน้าหรอยเอาใจผัวดีจะตาย ผมเป็นญาติข้างฝ่ายน้าเรินเองผมยังเห็นใจน้าหรอยเลย ที่มีกรรมมีผัวบ้าๆบอๆวันดีคืนดี แกก็เอามีดออกมาแทงเรือหาว่าน้าหรอยมีชู้ เอาชู้มานอนในเรือเวลาตัวแกไม่อยู่ จะมีได้ยังไงล่ะครับก็พวกผมญาติกัน คนผักไห่ด้วยกันพาเรือมาขายของที่มหานาค ก็มาจอดเรือนอนกันแถวนี้ทุกคืน แกเป็นโรคประสาทนะครับ นายสำเริงให้การกับพนักงานสอบสวน นายเจริญให้การกับผมว่าแกขาหักเพราะกระโดดบ้านที่จังหวัดอยุธยาที่ลูกเมียไม่มีใครสนใจ เรื่องกลับกลายเป็นว่านายเจริญกระโดดตึกในโรงพยาบาลศรีธัญญาเพื่อต้องการหนีกลับพันตำรวจตรีกฤษดาสอบถามเพื่อให้แน่ชัด เรื่องจริงครับท่านสารวัตรสอบถามหมอที่โรงพยาบาลศรีธัญญาดูสิครับ นายสำเริงยืนยันน้าเรินแกเริ่มเสียใจกินเหล้าหนักตอนลูกออกมาได้10 กว่าวันแล้วก็เป็นไข้ตายทั้งคู่เป็นผู้หญิงคนผู้ชายคน ตอนนี้แกขอเด็กลูกกำพร้าพวกญาติมาเลี้ยง ชื่อเด็กชายสำรวยอายุ12 ปี ฝากแม่น้าเรินเลี้ยงอยู่ที่อยุธยา แล้วเรื่องนายสำเริงพนักงานการไฟฟ้า ที่นายเจริญกล่าวหาว่าเป็นชู้กับผู้ตายล่ะ ข้อเท็จจริงเป็นยังไง สารวัตรอยากจะสอบปากคำตัวนายสำเริง ไว้เป็นพยานอีกปากหนึ่งด้วยพันตำรวจตรีกฤษดาสอบถามนี่ไงล่ะครับนายสำเริงน้าเริงเขาให้สัมภาษณ์แล้วหนังสือพิมพ์เอาไปลงข่าว นายสำเริงต้องรายงานให้เจ้านายเขาทราบว่าเป็นญาติกัน นายสำเริง ชี้ตัวนายสำเริงอีกคน ให้พันตำรวจตรีกฤษดา บุรณพานิชสารวัตรสน.บวรมงคลดูหนุ่มวัยรุ่นหน้าตาดีแต่งกายเรียบร้อยซึ่งนั่งอยู่เก้าอี้ถัดไปนายสำเริงซึ่งถูกนายเจริญน้าเขย กล่าวหาว่าเป็นชู้กับน้าสาวรีบยกมือไหว้พันตำรวจตรีกฤษดา ครับผมเองครับหนังสือพิมพ์ลงข่าวแบบนี้ผมเสียหายมากครับเมื่อเช้า ผมโทรศัพท์ไปที่เดลินิว ขอให้เขาแก้ข่าวให้ครับ ไม่ทราบว่าทางเดลินิวเขาจะแก้ข่าวให้ผมหรือเปล่า ผมเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ต้องทำรายงานชี้แจงผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่แล้วเพื่อนฝูงที่ทำงานบางคนก็เข้าใจผมดี บางคนมองผมเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดผมลำบากใจจริงๆผมเคยไปนอนที่เรือครับ เพราะแม่ผมเป็นพี่น้าหรอย พวกเราเป็นญาติพี่น้องสนิทกันมากน้าเรินแกเป็นโรคประสาท ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์อย่างนี้แล้วหนังสือพิมพ์เขาไม่มีการกรองข่าวเลยลงไปแล้วผมเสียหายจริงๆนายสำเริงหนุ่มการไฟฟ้าผู้ถูกกล่าวหาให้ข่าวว่าเป็นชู้กับน้าสาวซึ่งถูกน้าเขยเป็นโรคประสาททำร้ายจนเสียชีวิตให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ โดยสีหน้าท่าทางไม่พอใจไปอย่างมากขณะนี้ศพของนางพันนีบรรดาญาติพี่น้องได้มารับศพเพื่อไปทำพิธีบำเพ็ญกุศลสวดที่วัดตะลานใต้อำเภอผักไห่จังหวัดอยุธยา นับเป็นการสิ้นเวรสิ้นกรรมในชาตินี้ซึ่งตลอดชีวิตของนางพันนี ต้องใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่ติดเหล้า แล้วเป็นโรคประสาท หวาดระแวงว่าจะมีคนมาลอบทำร้าย ถึงขั้นหอบหิ้วสามีไปรักษาตัวในโรงพยาบาล แต่ในที่สุดนางพันนีก็ต้องมาจบชีวิตลงอย่างอนาถถูกสามีที่หลับนอนด้วยกันมาตลอด เกือบ 20 ปี แต่ป่วยเป็นโรคประสาท กระหน่ำทุบด้วยขวดน้ำ ก่อนจะแทงซ้ำจนพรุนทั้งร่าง ทั้งนี้เป็นด้วยวิทยาการทางการแพทย์ สาขาจิตเวชวิทยา ในประเทศไทยเรายังไม่แพร่หลาย พอที่จะให้ทุกคนในครอบครัวระมัดระวัง ในกรณีที่มีคนป่วยเป็นโรคประสาทหวาดระแวงจะมีคนลอบทำร้าย รวมอยู่ในครอบครัว ถึงแม้ว่าคนป่วยจะเป็นสามี หรือพ่อแม่ของตนเองก็ตาม มันเป็นเรื่องที่อันตรายที่สุด ครับ นี่ก็คือเบื้องหลังของคดีที่เกิดขึ้นในอดีต ที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ